ตอนที่แปดร้อยแปดสิบสี่ราชาลิงไฟแดง แต่สิ่งที่ถังวูหลินไม่คาดคิดคือคราวนี้กู่เย่พึ่งพาเขาเมื่อเขาต้องการให้เธอลงมาเธอก็ปฏิเสธ ในท้ายที่สุดเธอก็เปลี่ยนจากการกอดเป็นการอุ้มกู่เยิ่มในขณะที่ถูกอุ้มขึ้นกลับเขาเดินไปที่ส่วนลึกของป่า ฉันเป็นหนี้คุณจริงๆถังวูหลินมองดูแขนคู่หนึ่งที่ห้อยอยู่บนหน้าอกของเขาและอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างขบขัน กู่เย่ขยับศีรษะเข้ามาใกล้แล้วจูบเขาที่แก้มพ่อครับผมชอบคุณ ถังวูหลินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและกำลังจะพูดทันใดนั้นสัญญาณเตือนก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาและเขาก็กระโดดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เงาสีแทนแวบผ่านเท้าของเขาหากเขายังอยู่ในตำแหน่งก่อนหน้าเขาจะต้องโดนมันทับแน่นอน ใครกันถังวูหลินตะโกนแต่ไม่มีร่องรอยทิศทางที่โจมตีเขา เมื่อรีตาลงเล็กน้อยรัศมีเย็นก็ระเบิดออกมาจากร่างของถังวูหลินและเถาวัลย์ที่เป็นหญ้าสีเงินสีน้ำเงินก็รุมออกมาจากใต้เท้าของเขาและแผ่กระจายไปทุกทิศทางนี่คือป่าและสำหรับเขามันเป็นเพียงสนามรบหลักของเขา ฉากแปลกๆปรากฏขึ้นและแม้แต่ถังวูหลินเองก็ประหลาดใจทันทีที่จักรพรรดิเงินครามของเขาเจาะพื้น เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าการรับรู้ของเขาแพร่กระจายออกไปข้างนอกทันที พลังทางจิตวิญญาณของเขาซึ่งไปถึงอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณมีการรับรู้ที่แข็งแกร่งและระยะครอบคลุมก็เพียงพอที่จะเกิน หนึ่งพัน ฟุตแต่นั่นเป็นเพียงการรับรู้คร่าวๆในใจของเขา ในขณะนี้เมื่อย่างเงินครามของเขาผสานเข้าไปในป่าเขาพบว่าดูเหมือนว่าเขาจะเปิดดวงตาของพระเจ้าขึ้นคู่หนึ่ง พลังจิตของเขาสามารถรับรู้ได้ไกลแค่ไหนภายในขอบเขตนี้ทุกอย่างปรากฏอยู่ในจิตใจของเขาอย่างชัดเจนและเป็นสามมิติ หกร้อยเมตรข้างหน้าและทางซ้ายร่างใหญ่ที่มีผมสีน้ำตาลแดงกระโดดเหมือนเม็ดยาดาราเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องและวิธีการเคลื่อนที่ดูเหมือนจะมีศูนย์กลางอยู่ที่เขาและกูเยเว่ กูเย่มองไปรอบๆอย่างสงสัยหัวของเธอโผล่ออกมาจากไหล่ของถังวูหลิน หากคุณสามารถดูว่าใครกำลังจะมามันก็จะง่ายกว่ามากในการจัดการกับมัน เห็นได้ชัดว่ามันเป็นลิงไฟสีแดงแต่มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากลิงไฟแดงในความรู้สึกของถังวูหลิน ในความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับสัตว์วิญญาณลิงไฟแดงถือได้ว่าเป็นสัตว์วิญญาณระดับต่ำส่วนใหญ่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นเวลา สิบถึงหนึ่งร้อย ปี และแม้แต่ร้อยปีก็ถือว่าหายากและแม้แต่ลิงไฟแดงอายุนับร้อยปีก็มีการโจมตีที่เรียบง่ายมากยกเว้นความเร็วที่รวดเร็วและความคล่องตัวที่แข็งแกร่งในป่าก็ไม่น่าแปลกใจเลย แต่ลิงไฟแดงตัวนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงโดยมีขนาดใหญ่กว่าลิงไฟแดงปกติมากกว่าสิบเท่าหน้าแปลกที่หน้าผากมีตาที่สามมันเป็นรูม่านตาแนวตั้งสีทอง ส่องแสงแวววาวแปลกๆเมื่อมองไปยังทิศทางของถังวูหลินจากระยะไกลดวงตาของเขาควบแน่น แม้ว่าจะมีต้นไม้จำนวนมากแยกจากกันถังวูหลินยังคงรู้สึกได้ว่าม่านตาแนวตั้งนี้ราวกับว่าคุณมองเห็นตัวเอง กลายพันธุ์ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์และเมื่อถังวูหลินเห็นเขาเขาก็เดาได้ว่าตอนนั้นเขาอยู่ที่ไหน สัตว์วิญญาณใกล้สูญพันธุ์บนทวีปโต้หลัวก่อนหน้านั้นมีเพียงสถานที่เดียวที่เขาติดต่อกับสัตว์วิญญาณได้มากที่สุดและนั่นคือการขึ้นสู่หลิงไท่ซึ่งควบคุมโดยเจดีย์โอนวิญญาณ มันเลียนแบบแพลตฟอร์มของอดีป่าชิงโต้เป็นไปได้ไหมว่าเขาถูกนำตัวขึ้นสู่สวรรค์สู่หลิงไท่โดยกู่เย่สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างแน่นอนด้วยตำแหน่งของกู่เย่ในเจดีย์ถ่ายโอนวิญญาณ การนำตัวเองเข้ามาจึงไม่ใช่เรื่องยาก แพลตฟอร์มเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อเขาประหลาดใจราชาลิงไฟแดงกลายพันธุ์ก็รีบวิ่งไปหาพวกเขาแล้วราวกับสัมผัสได้ถึงการสังเกตของถังวูหลิน ราชาวานรเพลิงแดงก็กระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่เพียงแวบเดียวเตะเท้าของเขาบนต้นไม้ใหญ่ราวกับลูกศรแหลมคมสีแดงที่ลุกเป็นไฟพุ่งเข้ามาหาคุณ ถังวูหลินรีตาลงเล็กน้อยโดยมีแสงเย็นส่องมาที่ดวงตาของเขาสถาบันเชรคเผชิญกับหายนะ เขารู้สึกหดหู่เพียงใดทันใดนั้นศัตรูก็ปรากฏตัวขึ้นและอารมณ์ที่ถูกระงับในใจของเขาก็ระเบิดออกมาราวกับระเบิด กู่เย่จับฉันไว้แน่นๆถังวูหลินพูดตะคอก กู่เย่รีบกอดคอของเขาแน่นและมีขายาวคู่หนึ่งพันรอบเอวของเขาอย่างแน่นหนาพลังงานและเลือดของถังวูหลินพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหันแขนของเขากางออกไปด้านข้างของเขาและกรงเล็บมังกรองค์คู่หนึ่งก็ถูกปล่อยออกมาในเวลาเดียวกัน หลังจากที่กระแสน้ำวนทั้งสองไหลเวียนในร่างกายของเขาเสร็จสิ้นถังวูหลินก็ค้นพบว่าจิตวิญญาณการต่อสู้และพลังสายเลือดของเขาสามารถดำรงอยู่ได้พร้อมๆกัน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลย และพวกเขาสามารถต่อสู้ร่วมกันได้อย่างแท้จริง จักรพรรดิสีน้ำเงินและสีเงินจำนวนนับไม่ถ้วนต่างรุมขึ้นมาจากพื้นดินราวกับป่าสีน้ำเงินและสีเงินขวางทางของราชาลิงไฟแดง ราชาวานรเพลิงสีแดงดุร้ายอย่างยิ่งโดยกางแขนออกร่างกายของเขาลุกเป็นไฟด้วยเปลวไฟสีแดงทองและเขาก็ชนเข้ากับจักรพรรดิสีน้ำเงินเงิน ท้ายที่สุดแล้วจักรพรรดิบลูซิลเวอร์นั้นเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้แบบพืชมันถูกกระแทกด้วยแรงกระแทกด้วยแรงผลักดันที่ไม่ย่อท้อมันได้มาถึงต่อหน้าถังวูหลินแล้ว แทนที่จะกระโจนลงมาตรงๆทันใดนั้นราชาวานรไฟแดงก็มีปีกคู่หนึ่งอยู่ใต้รักแร้ของมันทำให้มันหยุดชั่วคราวในอากาศขณะที่มันควรจะกระโจนลงมา กลยุทธ์สัตว์วิญญาณตัวนี้ฉลาดมากเหรอ อย่าประมาทการหยุดชั่วขณะชั่วครู่นี้เพียงพอแล้วที่คู่ต่อสู้จะคำนวณวิธีการโจมตีผิดไปโดยสิ้นเชิงขณะเดียวกันดวงตาที่สามของมันก็สว่างขึ้น ความผันผวนทางจิตอันทรงพลังก็พุ่งเข้ามาราวกับกระแสน้ำมันไม่ใช่การชนกันโดยตรงแต่เป็นแรงกดดันทางจิตใจที่มาจากทุกทิศทางโดยมีร่างกายของถังวูหลินเป็นศูนย์กลาง อึ้งถังวูหลินเงยหน้าขึ้นและคำรามหัวมังกรสีทองขนาดใหญ่ปกคลุมร่างกายของเขา และมันก็เป็นเสียงคำรามของมังกรทอง ร่างของราชาลิงเพลิงแดงแข็งตัวในอากาศและผลกระทบทางจิตวิญญาณอันทรงพลังของมันก็ถูกขับไล่ทันทีด้วยความตกใจจากเสียงคำรามของมังกรทอง แต่ในขณะนี้ในดวงตาแนวตั้งสีทองแสงสีทองแวบไปที่หน้าอกของถังวูหลินด้วยความร้อนที่แผดเผาจนเกือบจะทะลุผ่านอากาศที่บิดเบี้ยวรอบตัวเขา ในเวลาเดียวกันร่างของเขาก็กระโดดขึ้นไปในอากาศมีกรงเล็บแหลมคมคู่หนึ่งยื่นออกมาและในขณะเดียวกันก็ห่อหุ้มถังวูหลินไว้ ถังวูหลินเหยียดกรงเล็บมังกรสีทองของเขาออกด้วยมือขวาปิดกั้นด้านหน้าของเขาอย่างโจ่งแจ้ง ปิดกั้นแสงที่ตกลงมาจากท้องฟ้าความรู้สึกร้อนแรงเกิดขึ้นทันทีและพลังงานช็อตอันทรงพลังทำให้ถังวูหลินผู้ทรงพลังมากสั่นร่างกายของเขา ราชาวานรเพลิงสีแดงยังใช้โอกาสนี้ระดมยิงขึ้นโดยคว้าถังวูหลินจากทั้งสองด้านด้วยกรงเล็บอันแหลมคมคู่หนึ่ง ออกไปถังวูหลินตะโกนด้วยความโกรธและมังกรทองก็ขึ้นสู่สวรรค์มังกรสีทองตัวใหญ่ลุกขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของมันและปะทะกับราชาวานรเพลิงสีแดง ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังก้องหูพื้นที่ป่าขนาดใหญ่โดยรอบก็พังทลายลงมา ราชาวานรเพลิงแดงก็ถูกโจมตีและบินขึ้นไปในอากาศแต่ถังวูหลินกลับเซกลับไปสองก้าวก่อนที่จะยืนนิ่ง ราชาวานรเพลิงแดงร่อนลงบนลำต้นของต้นไม้ใหญ่จากระยะไกลด้วยแววตาที่ประหลาดใจและไม่แน่ใจเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยกับการโจมตีอันทรงพลังของถังวูหลิน ความเย่อหยิ่งของถังวูหลินก็ลดลงเล็กน้อยลิงไฟกลายเป็นเรื่องยากอย่างไม่คาดคิดไม่เพียงแต่ก้าวร้าวในการโจมตีเท่านั้นแต่ยังมีพลังทางจิตวิญญาณอีกด้วย ในเวลาเดียวกันการป้องกันของมันก็แข็งแกร่งมากเช่นกันมังกรทองขึ้นไปบนท้องฟ้าและชนเข้ากับมัน แต่มันล้มเหลวที่จะทำร้ายมันและเพียงบังคับมันกลับเท่านั้นนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย สัตว์อสูรวิญญาณหมื่นปีไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือสัตว์วิญญาณหมื่นปีไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแต่เป็นสัตว์วิญญาณหมื่นปีกลายพันธุ์ ถังวูหลินหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบอารมณ์ของเขาเขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นนี้เขาจะต้องไม่ปล่อยให้อารมณ์ของเขาส่งผลต่อการต่อสู้ครั้งนี้ ถังวูหลินหรี่ตาเล็กน้อยจ้องมองไปที่ราชาวานรเพลิงแดงและรัศมีของเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้ใช้ชุดเกราะต่อสู้ นั่นจะเป็นวิธีการในภายหลังเขาจะไม่เปิดใช้งานมันง่ายๆเว้นแต่จำเป็นจริงๆหากนี่คือการขึ้นสู่หลิงไท่อย่างน้อยก็จะต้องมีการขึ้นสู่ระดับกลางของหลิงไท่หรือระดับการขึ้นสู่สวรรค์ระดับสูงของหลิงไท่ในระดับตำนาน ไม่เช่นนั้นฉันคงไม่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังขนาดนี้เก็บความแข็งแกร่งของคุณไว้ให้มากที่สุดเพื่อเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งที่อาจปรากฏตัวในเวลาใดก็ได้ในอนาคต ราชาวานรเพลิงแดงหันสายตาของเขาและทันใดนั้นเขาไม่รีบเร่งไปที่ถังวูหลินอีกต่อไปแต่กลับหนีไปอย่างรวดเร็วในระยะไกลเขาก็แค่หนีแบบนี้ ถังวูหลินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งไม่ต้องสงสัยราชาวานรเพลิงสีแดงคนนี้ฉลาดมากหลังจากตระหนักว่าเขาไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือเขาจึงเลือกที่จะวิ่งหนีทันที ถังวูหลินเองก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาเข้าใจว่าหากเขาต้องการเอาชนะราชาวานรเพลิงแดงเขาก็ต้องทุ่มเต็มที่มันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์หมื่นปีโดยไม่มีผู้ช่วยเหลือ พ่อเสียงที่ดังเข้าหูทำให้จิตวิญญาณการต่อสู้อันสูงส่งของถังวูหลินลดลงในทันทีมุมปากของเขากระตุกและเขาก็ตบต้นขาของกู่เย่ไม่เป็นไรลงมา ตกลง กู่เย่ออกจากถังวูหลินอย่างไม่เต็มใจและแสดงท่าทีหวาดกลัวพ่อเมื่อกี้นี่มันอะไรกัน มันน่ากลัวมาก ตอนที่แปดร้อยแปดสิบห้าไม่ดี ถังวูหลินมองดูเธอและพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่งในใจของเขาความแข็งแกร่งของกู่เย่ไม่เคยด้อยกว่าเขาและแข็งแกร่งกว่าเขาด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เธอกลายเป็นเด็กที่ต้องการการดูแลจากผู้อื่นอย่างสมบูรณ์ ไม่เป็นไร ฉันจะปกป้องคุณถังวูหลินลูบผมยาวของเธอ แต่กูเย่โน้มตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเขาและพูดด้วยใบหน้าพึงพอใจพ่อเก่งที่สุด ฝ่ามือของถังวูหลินแข็งตัวหากเธอตื่นขึ้นมาในอนาคตเขาจะเผชิญหน้าเธออย่างไร เขาแอบถอนหายใจและในขณะเดียวกันเขาก็สงบลงและเริ่มตัดสินสถานการณ์โดยรอบ การแบ่งเบาบรรเทาของเกาะปีศาจสอนให้เขาสงบสติอารมณ์ให้ได้มากที่สุดไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหนก็ตามแม้ว่าอารมณ์ของคุณจะแปรปรวนอย่างมาก แต่คุณก็ต้องสงบสติอารมณ์ให้สงบลงโดยเร็วที่สุดเพราะเพียงรักษาความสงบเท่านั้นเราจึงเผชิญความยากลำบากได้ดีขึ้น หลังจากสงบสติอารมณ์ลงถังวูหลินก็รู้สึกถึงทุกสิ่งรอบตัวเขาและในขณะเดียวกันก็ตัดสินทุกสิ่งรอบตัวเขาอย่างจริงจัง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือป่าดึกดำบรรพ์ จากการตัดสินครั้งก่อนจากการเข้าสู่หลิงไถยิ่งเขามองมันมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนป่าชิงโต้จำลองข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือต้นไม้ที่นี่เขียววอดอุ่มมากกว่าต้นไม้ในแท่นขึ้นสู่สวรรค์เจดีย์วิญญาณที่เขาเคยสัมผัสมาและดูมีอายุมากกว่า เขาตั้งสมมุติฐานให้ตัวเองสมมติว่านี่คือการขึ้นสู่หลิงไท่จากนั้นมันจะไม่ใช่การขึ้นสู่หลิงไท่ระดับกลางอย่างแน่นอนเขาเคยไปที่การเข้าสู่หลิงไถระดับกลางมาก่อน ถ้าเป็นเช่นนั้นต้นไม้ในระดับกลางจะไม่หนาแน่นมากนักและไม่ควรง่ายนักที่จะเผชิญหน้ากับวิญญาณที่ทรงพลังซึ่งมีความแข็งแกร่งไม่ด้อยไปกว่าเขาของตัวเองสัตว์ร้าย ตามความสามารถที่แสดงโดยราชาวานรเพลิงแดงในตอนนี้หากเขาต้องการเอาชนะมันถังวูหลินอาจต้องสวมชุดเกราะต่อสู้เพื่อทำเช่นนั้น แม้ว่าระดับการฝึกฝนพลังวิญญาณในปัจจุบันของเขาจะอยู่ที่ระดับห้าสิบห้าเท่านั้นแม้แต่ชายที่แข็งแกร่งหกวงโดยเฉลี่ยก็ไม่เหมาะกับเขาอย่างแน่นอน เมื่อรวมกับการปรับปรุงเช่นชุดเกราะต่อสู้และหอกมังกรทองตอนนี้ถังวูหลินก็อยู่ในโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ตัวน้อย จากมุมมองนี้ ราชาวานรเพลิงแดงมีเวลาฝึกฝน ยี่สิบ ศูนย์ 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 ปีในฐานะสัตว์วิญญาณ แพลตฟอร์มการขึ้นสู่จิตวิญญาณระดับสูงเขาไม่เคยรู้เกี่ยวกับการดำรงอยู่นั้นเพียงแต่กู่เย่พูดอย่างคลุมเครือว่าการขึ้นสู่ลิงไทยระดับสูงเป็นทรัพยากรหลักของเจดีย์ถ่ายโอนวิญญาณ อย่างไรก็ตามเขายังคงมีวิจารณญาณพื้นฐานบางอย่างตัวอย่างเช่นยิ่งการตั้งถิ่นฐานของสัตว์วิญญาณมีพลังมากเท่าใดสัตว์วิญญาณก็จะน้อยลงเท่านั้น เพราะสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังทุกตัวจะมีอาณาเขตของตัวเองซึ่งผู้อื่นไม่สามารถละเมิดได้แน่นอนว่าสถานที่ที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ควรเป็นอาณาเขตของราชวานรเพลิงแดง และเมื่อเข้าสู่ดินแดนถัดไปก็เป็นไปได้ที่จะพบกับสัตว์วิญญาณตัวอื่น อย่างไรก็ตามคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร หากเป็นการขึ้นสู่สวรรค์แบบดั้งเดิมเดิมของหลิงไท่ก็มีอุปกรณ์พิเศษสำหรับออกไปข้างนอกเมื่อคุณต้องการออกคุณเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้น หรือถ้าพวกเขาตายในการขึ้นสู่สวรรค์ที่หลิงไท่พวกเขาจะจากไปแต่พวกเขาจะมีอาการตกใจทางจิตอยู่บ้าง ปัญหาตอนนี้คือไม่มีปุ่มออกคือไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ตามปกติแต่เป็นไปได้ไหมที่จะรอดพ้นความตาย ถังวูหลินไม่รู้และไม่มีทางลองทำเช่นนี้ แล้วถ้าเขาตายจริงๆล่ะ นอกจากนี้ถังวูหลินเคยได้ยินมานานแล้วว่าการดำรงอยู่ที่จุดสูงสุดของการเข้าสู่หลิงไถคือโลกแห่งความเป็นจริงหากเขาอยู่ในสถานที่นั้นกับกู่เย่ตอนนี้เมื่อเขาตายเขาจะตายจริงๆดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะต้องเผชิญมันด้วยความระมัดระวังที่สุด หลังจากคิดเรื่องนี้ได้ชัดเจนแล้วเขาไม่รีบร้อนที่จะก้าวไปข้างหน้าบริเวณนี้เป็นอาณาเขตของราชาวานรเพลิงแดงอย่างน้อยราชาวานรเพลิงแดงก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถต่อกรได้ในตอนนี้ และที่นี่ค่อนข้างปลอดภัยยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีความสามารถในการสังเกตสภาพแวดล้อมโดยรอบได้ตลอดเวลาด้วยความสามารถที่คล้ายกับดวงตาของพระเจ้า และเขาสามารถตรวจจับอันตรายได้อย่างรวดเร็วพักตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยระบุทิศทางให้ดีก่อนจะพูด ถ้าเป็นการขึ้นสู่หลิงไท่ในตำนานซึ่งเป็นระดับสูงสุดจริงๆสถานที่นั้นก็น่าจะเป็นพื้นที่หลักของป่าชิงโต้ที่ยังคงมีอยู่ หรือแม้แต่สถานที่แห่งความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่ นี่คือสถานที่ที่สามารถเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรวิญญาณนับแสนปีได้ หากเขาเสี่ยงลึกลงไปอีก เขาและกูเย่คงเสร็จสิ้นเพียงแค่พบกับสัตว์วิญญาณอายุแสนปี และถ้าเป็นสถานที่นั้นจริงๆตราบเท่าที่เขาเลือกทิศทางที่ถูกต้องค่อยๆหลุดออกจากแก่นและเดินคนเดียวเขาก็ควรจะสามารถออกไปได้ เพียงอาศัยสายตาของเขาถังวูหลินก็มองไม่เห็นทิศทางที่เขาควรจะไปอย่างแน่นอนแต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่จักรดิซินเวอร์เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาสามารถถามได้ว่าเขาควรถามใครต้นไม้และพืชทุกชนิดที่อยู่รอบตัวพวกเขารู้จักโลกดีกว่าเขามาก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ถังวูหลินจึงพูดกับกูเย่ที่อยู่ข้างๆเขาว่ากูเย่ฉันอยากจะนั่งสมาธิสักพักแล้วหาทางจากไปคุณอยู่ข้างๆฉันอย่าไปไกลเกินไป โอ้กูเย่เห็นด้วยอย่างเชื่อฟัง เมื่อมองดูกูเย่เช่นนี้ถังวูหลินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหลงทางในใจของเขากูเย่เป็นเด็กผู้หญิงที่เป็นอิสระและกังวลอยู่เสมอ มีความรู้สึกใกล้ชิดเป็นพิเศษระหว่างพวกเขาอยู่เสมอความรู้สึกของพวกเขาได้รับการปลูกฝังอย่างไม่มีใครสังเกตเห็นตลอดหลายปีที่ผ่านมา กูเย่ในเวลานี้ไม่เหมือนกูเย่ในใจของเขาอีกต่อไปแต่เขาก็มีความหวังว่าถ้ากูเย่ไรเดียงสางขนาดนี้มาโดยตลอดเขาจะไม่สามารถประสบปัญหาน้อยลงได้มากนัก วางตัวเองไว้ในรองเท้าของกูเย่แม้ว่าเธอจะเจ็บปวดเมื่อเธอจากไปตราบใดที่เธอรักเขาอย่างแท้จริงความเจ็บปวดในใจของเธอก็จะยิ่งใหญ่กว่าตัวเธอเองเท่านั้น ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือเธอรู้วิธีค้นหาตัวเองแต่เขาก็ยังหาเธอไม่เจอ ครั้งนี้เธอกลับมาไม่มีอะไรทำให้เธอจากไปได้อีก แน่นอนว่าเขาต้องพิสูจน์การเดาเขิงเขาก่อนว่าหญิงสาวที่มีใบหน้าของนาเอ๋ออยู่ตรงหน้าเขาคือกู่เยาของเขาจริงๆมิฉะนั้นแม้ว่าเขาจะอยากออกเดทกับเธอเขาก็ไม่กล้า ถังวูหลินนั่งขัดสมาธิตั้งสมาธิและปลดปล่อยความคิดของเขาไปตามจักรพรรดิบลูซินเวอร์ค่อยๆรวมเข้ากับต้นไม้ที่อยู่รอบๆและค่อยๆสื่อสาร ก่อนที่พืชจะเปิดความฉลาดทางจิตวิญญาณพวกมันเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาพวกมันเป็นเหมือนโลหะเมื่อเสร็จสิ้นการหลอมวิญญาณมีชีวิตแต่ไม่มีสติปัญญา และเมื่อความฉลาดทางจิตวิญญาณถูกเปิดใช้งานและมันกลายเป็นสัตว์วิญญาณประเภทพืช ก็มีแนวโน้มที่จะมีพลังมากกว่าสัตว์วิญญาณธรรมดาเพียงแต่ว่าจำนวนสัตว์วิญญาณประเภทพืชนั้นน้อยเกินไปและหายากเกินไป อย่างไรก็ตามถังวูหลินมีวิธีของเขาเองเขาไม่จำเป็นต้องติดต่อกับพืชอัจฉริยะเลย แต่ต้องการเพียงให้พวกเขาบอกว่าทิศทางใดเป็นอันตรายและทิศทางใดปลอดภัย ไม่นานเขาก็ได้คำตอบ ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาบนพื้นดินไม่ได้ให้ผลตอบรับมากนักและดูเหมือนไม่มีความรู้แต่ข้อมูลที่ต้นไม้สูงเหล่านั้นส่งถึงเขานั้นมีคำแนะนำที่ชัดเจน ในการรับรู้ที่ต้นไม้เหล่านี้มอบให้เขาทิศทางหนึ่งเปรียบเสมือนเหวส่วนอีกทางหนึ่งมีแดดจัดไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำตอบอยู่ที่นั่น ด้วยการค้นพบดังกล่าวถังวูหลินจึงมีความสุขมากในทันทีเขาลืมตาขึ้นมาและกระโดดขึ้นจากพื้น แต่ที่น่าตกใจคือกู่เย่ไม่อยู่ด้วย ปลดปล่อยพลังจิตอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัวและมองหามันผ่านมุมมองของพระเจ้าโชคดีที่เธออยู่ไม่ไกลห่างจากเขาประมาณสามร้อยเมตร จากนั้นเธอก็ก้มศีรษะลงและมองหาบางอย่างในพุ่มไม้ด้วยรอยยิ้มในมือซ้ายเธอคว้าดอกไม้ป่าสีสันสดใสจำนวนหนึ่งไว้แล้วดูมีความสุขมาก รูปลักษณ์ที่มีความสุขของเธอทำให้ถังวูหลินรู้สึกเศร้าในฐานะนักเรียนของวิทยาลัยเชรคพวกเขาสูญเสียความสนุกสนานจากเพื่อนๆไปนานแล้วใช่สาวๆในฤดูบานใครไม่ชอบดอกไม้บ้าง ทันใดนั้นในมุมมองของพระเจ้าของเขาร่างสองร่างก็ปรากฏขึ้นพร้อมกันร่างหนึ่งบินมาหาเขา และอีกร่างก็ตรงไปที่กู่เย่ ร่างทั้งสองปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันและความเร็วของพวกมันก็เร็วมากโดยไม่หยุดเลย ไม่ดี